Nissan Terra ปี 2025 PPV ที่หลายคนมองข้ามกำลังจะมีรุ่น Minor Change แต่เป็นการปรับโฉมในส่วนของรุ่นที่จำหน่ายยังต่างประเทศ ด้วยการเพิ่มในส่วนของสีเทาใหม่ และการตกแต่งด้วยโทนสีดำไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า รวมไปถึงกันชนต่างๆ และยังมีการอัปเกรดในส่วนของภายใน มาดูกันว่ามีอะไรที่มีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง แล้วที่ไทยจะมีการเพิ่มให้หรือไม่กับรุ่นพิเศษรุ่นตกแต่ง สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวกของนิสสันนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะ ในส่วนของรุ่นนาวาร่านะครับที่มาเลเซียก็มีการเปิดตัวรุ่น Minor Change ไปนะครับการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าคราวนี้มาถึง Nissan Terra PPV นะที่ในเมืองไทยก็มีการปรับลดราคามาหลายรอบนะครับตั้งแต่ต้นปีนะตั้งแต่ 150,000 บาทนะครับไปจนถึง 250,000 บาทเลยก็ว่าได้นะสำหรับ Nissan Terra รุ่นนี้นะครับในส่วนของการปรับโฉมนะครับรอบนี้ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของกระจังหน้ากันชนใหม่นะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถพร้อมกับโลโก้ของนิสสันนะครับก็จะคล้ายๆกับการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ได้มีการใส่ในส่วนของอุปกรณ์อะไรมาให้ เพราะว่ารุ่นนี้เขาก็มีการใส่ในส่วนของออปชันต่างๆ มาให้ครบแล้วนะครับนิสสันประเทศไทยนะครับรอดูว่านะในงานมอเตอร์โชว์นี้เขาจะมีการปรับให้ไหมสำหรับรุ่นนี้แต่ที่ต่างประเทศ สำหรับที่ต่างประเทศนะครับ ส่วนที่ไทยก็รอดูนะครับว่ารุ่นตกแต่งพิเศษ หรือว่าการเพิ่มในส่วนของกระจังหน้าสีดำนะครับรวมไปถึงโลโก้ของนิสสันเองนะไฟตัดหมอกรวมไปถึงกันชนต่างๆนะครับก็มีการตกแต่งด้วยโทนสีดำนะทำให้ดูสปอร์ตนะครับและหลังคาดำก็จะเหมือนกับที่นิสสันสระบุรีนะจับรุ่นนี้ไปทำนะครับด้วยการ wrap สติกเกอร์เป็นสีเทานะครับแล้วก็มีการใส่ในส่วนของกระจังหน้ารมดำนะครับเปลี่ยนแม็กใหม่รวมไปถึงไฟตัดหมอกนะครับหลังคาดำมาให้ ดูว่าที่ไทยนะครับจะเอาด้วยหรือไม่นะกับรุ่นนี้นะครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของสีเทาโบนะสีเทาแลมโบที่เราเรียกกันนะครับก็เป็น PPV อีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้อยู่นะครับด้วยราคาแล้วก็ออปชันที่ให้มานะครับก่อนหน้านี้ก็มีการปรับลดลงไม่ถึง 1 ล้านนะช่วงที่แท้ง 300 ออกมาใหม่ๆนะครับราคาเท่ากันเลยนะ7ที่นั่งกับ 5 ที่นั่งนะครับช่วงต้นปีก็ปรับลดลงอย่างที่บอกไป 150,000 บาทนะครับครั้งแรกแล้วก็มาเพิ่มให้อีก 100,000นะรวมเป็น 250,000 บาทนะสำหรับ PPV ที่หลายคนอาจจะลืมว่ายังมี Nissan Terra เป็นตัวเลือกอยู่แม้ว่าจะทำตลาดมาจะครบ 10 ปีแล้วนะครับเทียบเท่ากับทาง Fortuner นะ Pajero Sport นะครับซึ่ง 2 รุ่นนั้นนะยอดขายก็ดีกว่าทางนิสสันนะครับแม้ว่าจะมีการอัปเกรดในส่วนของภายในนะให้อุปกรณ์ต่างๆมา แต่ก็ยังไม่ทำให้ยอดขายรุ่นนี้ดีขึ้นนะครับหากมีการเพิ่มหรือว่าใส่ในส่วนของชุดแต่งมารอดูนะว่าจะสามารถทำยอดขายให้ดีกว่าเดิมได้ไหมแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ PPV นิสสันนะครับเจ้าพ่อตลาดวายฉายาที่ทุกคนเรียกนะครับหลายคนก็รู้ว่ารุ่นนี้ปรับตัวช้านะครับค่ายนี้ทำอะไรก็ช้ามีของดีในมือแต่ ไม่ยอมเอาออกมา เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของจุดไหนนะสำหรับรถของนิสสันทั้งนาวาร่าแล้วก็ Nissan Terra นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ลองคอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับกับ PPV 7 ที่นั่งจากค่ายนิสสันที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามแต่มีดีแน่นอนนะครับลองไปทดสอบขับมาดูแม้ว่าดีไซน์จะไม่โดนใจแต่ออปชั่นต่างๆให้มารับรองคุ้มค่าแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตนะสำหรับการเปิดตัวของรถนิสสันนะครับก็มีหลายรุ่นนะที่ยังไม่เข้าไทยนะครับรอดู Motor Expo นี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับรวมไปถึงเครื่องยนต์ต่างๆนาวาร่าก็ใกล้จะมาแล้วนะครับภาพ teaser มาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2027 นะครับแม้ว่า gen นี้จะมีการอัปเกรดในส่วนของภายในนะครับเหมือนกับเทอร่ามาให้แต่ก็ยอดขายไม่ดีเท่าที่ควรแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ 2 รุ่นนี้นาวาร่าและเทอร่าลองคอมเมนต์กันนะครับใต้คลิปนี้ได้เลย
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ